18 ครับนอกนั้นโจทย์ถามว่ากฎหรือข้อบังคับ ซึ่งออกโดยองค์กรใดไม่เป็นกฎหมาย อะไรไม่เป็นกฎหมาย 1. สำนักนายกรัฐมนตรี 2. สภาเทศบาล 3. สภาองค์การบริหารส่วนตำบล 4. คณะรัฐมนตรี 5. สำนักงานเลขาธิการรัฐสภา อะไรไม่เป็นกฎหมาย อะไรไม่เป็นกฎหมายหรือออกกฎหมายไม่ได้สำนักนายกรัฐมนตรีปรากฏว่า ออกกฎหมายได้ครับประกาศสำนักนายกนะครับเทียบเท่ากฎหมายได้เลยเทียบเท่ากฎกระทรวงครับออกได้ สภาเทศบาลเทศบาลเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถออกกฎหมายได้โดยเฉพาะกฎหมายที่เรียกว่า เทศบัญญัติครับ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลออกกฎหมายได้ไหม ได้สิครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.สามารถออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลได้ขอย่อนะครับว่าข้อบัญญัติ นะครับข้อบัญญัติ องค์การบริหารส่วนตำบลขอย่อว่าอบต.เลยข้อบัญญัติ อบต.คณะรัฐมนตรีนะครับอยู่ฝ่ายบริหารออกกฎหมายได้หรือไม่ได้ ออกได้หรือไม่ได้คำตอบคือ ได้ครับกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหารออกได้ก็คือ พระราชกำหนดครับ พระราชกำหนดที่จะออกในสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเร่งด่วนนะครับมันเป็นภัยต่อความมั่นคงก็จะออกพรกฉุกเฉินออกโดยครม.ครับ